ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ช่อง YouTube เอี๋ยวลั่นทุ่งแล้วก็เพจเอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับ วันนี้อยู่กับ นักร้อง
หล่อด้วย
หล่อ
อืม
ยังไม่ดัง แต่ก็เกือบดัง แต่ก็ยังไม่ดัง
อืม นั่นแหละ
แต่ก็ดังอ่ะอ่ะ
เพื่ออะไรพี่เอ๋ว
รองเท้าแตะไม่ต้องใส่พี่
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้มาถ่าย ถ่าย เอ็ม วี ครับซิง
ถ่าย เอ็ม วี นะครับ ถ่าย เอ็ม วี ลิปซิงค์
ใช่ใช่ลิปซิง
อ่า ลืมไม่ได้เหรอ
ลืมบ่ได้ใจยังฮักฝากด้วยครับ
ลืมไม่ได้เหรอ
ใช่ลืมไม่ได้ ก็ลืมไม่ได้
อ่ะก็พี่ถามเองว่าลืมไม่ได้เหรอ
เพลงไงเพลงลืมไม่ได้
ไม่ไม่ใช่แฟนอะ
อ๋อ
ลืมไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ครับหยอก
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีพัดลม
พอดีโสดโสดซิงกระดิ่งโบ๊ะ
อ๋อโสดนะครับ โสดก็ตอนนี้ก็กำลังจะทำเอ่อโอโอนะเอ้ยไม่ใช่
วีโอโอ
music นะครับ จะทำ music อ่าชื่อเพลงว่า ลืมบ่ได้
ใจยังฮัก
แล้ว ใจยังฮักนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากฟังแบบเต็มๆนะครับ ไปช่อง เอ่อ
เด็กบ้านนาเรคคอร์ด
เด็กบ้านนาเรคคอร์ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะมา ทำ music นะครับ ก็มี มีใครบ้าง สังกัดสังกัดนี่มีใครบ้าง
มีโฟโมสทันชนก
โฟมด
แล้วก็บีมขวัญฤดี
บีมกับโฟมด
ใช่บีมคนละคน
คนละคน อ๋อคนละคนแต่คนเดียวกันหรือว่ายังไง
ใช่ คนละคน
อ๋อคนละคน
นี่เราเข้าใจยากนะเนี่ย
โอ้ คนไหนคนไหนโฟมดอ่ะ
แล้วก็ โฟโมส ไอตัวตัวมันเท่านี้พี่อยู่ร้องตามรถแห่ตัวแค่นี้แหละ
ตัวเล็กๆเขามีผลงานอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ ตัวใจให้ลืมอาย
เอ้ยน้องน้องน้อง น้องโฟมานี่หน่อย มา ให้เขาดูดูหน้าตาหน่อย นี่ครับน้องโฟมดนะครับ เอ่อผลงานเพลงมีกี่ผลงานเพลงแล้วครับ ช่วงนี้
มีหลายผลงานเพลงค่ะ
มีหลายผลงานเพลง
Yes
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเยอะเกินพี่จำไม่ได้
เข้าไปดูแล้วกันในอ่า
ค่ะ
ช่อง
มูมูโอ้ ยูทูบ
เออยูทูบยูทูบ
YouTube อ่าช่อง
เด็กบ้านนาเรคคอร์ด
เด็กบ้านนาเรคคอร์ดนะครับ น้องบีมไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ
น้องบีมนั่นแหละครับ
อยู่แถวๆนี้อะค่ะ
ใช่ น้องบีมส่งเสียงหน่อยครับ น้องบีมจะอยู่หลังกล้องนะครับ
เป็นตากล้องนะคะ
เพราะว่าเป็นมือถือกล้อง
ใช่
อ่าเพราะว่าขากล้องผมไม่ได้เอามานะครับ ขากล้องไม่ได้เอามา นี่ก็ฝากติดตามนะครับน้องใหม่ไฟแรงครับ ร้อนร้อนมาก
โอ้ย
ร้อนนะครับ
ร้อนใช่อากาศร้อน
ก็ ช่วงนี้ กี่ผลงานเพลงแล้วน้อง
ก็นี่ครับผลงานเพลงแรกแล้วก็มีพวก cover บ้าง
มี cover บ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นอของตัวเองเลยใช่ไหม
อ่ะไอเพลงที่กำลังถ่ายวันนี้คือของตัวเอง
ที่กำลังจะถ่ายเนี่ย ลืมไม่ได้
ลืมบ่ได้ใจยังฮัก
อ๋อ ก็คือลืมไม่ได้
ใช่
แต่ใจเราอ่ะยังรักเขาอยู่อ่ะ
นั่นแหละ
แบบไปมีผู้สาวคนหนึ่ง แบบผู้สาวคนหนึ่ง แบบบอกเลิกแล้วอ่ะ เออ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็ยังลืมไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
เจตาเบา
ไม่ใช่เหรอ
เอออืมนั่นแหละครับ
คืออันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ไปฟังเอาเนื้อเพลงเอา
มันมาได้จากอ่าบ่าวปลื้ดนะครับ ลูกพี่มัน
นิสัยคนละนิสัยคนละคนละอย่าง
อ๋ออ๋อคนละนิสัยอันนั้นบ่าวปลื้ด
ผมจะออกทางดีไงทางดีกว่า
อ๋อนี่ดีกว่า
ทางนั้นคือเขาเลวตลอดกาลก็คือ
ใช่ก็อันนั้นก็เร็วตลอดกาล
ใช่
นี่ก็จะเป็นเอ่อหัวหน้านะครับนี่ครับ หัวหน้า
สวัสดีครับ
ชื่อ อ่าพี่
พี่พี่เอก
พี่เอกนะครับก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะครับก็มีผลงานเยอะนะครับเยอะเยอะแยะ ทั้ง มีทั้งไลฟ์สด ทั้ง
อ่ะถือไว้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
สโมก สโมก
smoke
สโมก
smoke
ก็
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้คือแบบเราไม่มีตังค์เนาะ
ใช่
ใช่
สไตล์บ้าน
ติดบ้านๆเนาะอันนี้ก็ติดดินไหม เออมันก็ติดดินกันทุกคนนั่นแหละ
ๆนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใครจะอยู่บนฟ้ามันก็ไม่ใช่ไง
อ๋อ พี่เอก อันนี้ที่ให้ผมมาเพื่อที่จะให้ผมถือนี่นะ
ถูกต้องครับ
ให้มาแค่นี้นะ
นี่คือหน้าที่ครับที่มอบหมายให้ ใช่ แล้วก็ไปเช็ค
นี่คือหน้าที่ผมอ่ะ
หน้าในเผา
โอ้โหพี่ผม ออกมา สุรินทร์นะพี่กี่กิโลพี่ให้ผมมาทำแค่นี้ มันไม่ใช่แล้วเนี่ยของแบบเนี้ย
มีแค่นี้มีแค่นี้ หน้าที่คุณมีแค่นี้
เอ้า
คือมันเหมาะกับ
และแบบ
ผมไม่เอาแค่นี้
สีผิวของคุณ
เสียบไฟแล้วทำไมคุณไม่เอามา
ไม่เอามา
แล้วอะไรดิปี๊บนี่ใส่อย่างเงี้ย
อันนี้ของคุณมีแค่นี้
มันร้อน
มันไม่ร้อน
เนี่ยไฟฟ้าก็มีทำไมคุณเออไม่ซื้อมาทำให้มันดีๆอ่ะ
คุณเอาแค่นี้ก็พอ แค่คุณน่ะ
นี่นะ
ใช
ให้ผม่ ขับรถมาสองร้อยกิโลให้ผมมาถือปี๊บอันเดียวนี่นะ
ใช่
เพื่อถ่ายมิวสิกนี่นะ
ใช่
แค่นี้นะ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
นี่คือคัดคัดมาแล้วนะเนี่ยคือ
จุดประสงค์มีแค่นี้ จุดประสงค์มีแค่นี้
คัดด้วย
คือพี่นี่เหมาะเหมาะเหมาะแล้วที่จะต้องถืออันเนี้ย
ใช่ ถูกต้อง เนี่ยเหมาะกับพี่สุดๆแล้ว
อืม
มันเหมาะยังไงเนี่ยให้ผมถือปี๊บแล้วก็มีไฟแช็กคอยจุดเป็นสโมกแล้วก็เป่าเนี่ย
มันมัน
มันใช่ไหมพี่
มันจะควันทำไม
แล้วทำไมพี่ไม่ไม่เช่าเขาเออเสียบบงเสียบปลั๊กอ่ะ
มันเปลืองไฟ
ใช่มันเปลืองไฟพี่
แล้วนี่มันเปลืองไฟไหมเนี่ยไฟแช็กกับเปลืองไฟไหมอ่ะ
ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีก
มันก็
ฟางก็เปลือง
เดียว
โอ้โหพี่
ช่วงนี้ค่าไฟแพงเราต้องช่วยกันประหยัด
นี่ที่โทรให้ผมนัดเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนี่นะ
ใช่ ถูก
เพื่อที่ให้ผมมาถือปี๊บอันเดียวนี่นะ
ใช่กว่าผมจะจองคิวคุณได้น่ะ อืม
พี่ดูถูกผมกันไปไหมเนี่ยดูอะ
พูดไปพูดไปแล้วก็ช่วยชี้
อะไรปี๊บอะไรเนี่ยผมไม่เอาด้วยแล้วเนี่ย คนอื่นเขาถ่ายรูปกับทรงกับสาว
ทำหน้าที่เลยเร็วๆถือ
โหโก้ ลืมไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ลืมไม่ได้เลยอะ
ลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้เลยอะอืม
เออ ก็ใจมันยังรักไงเอออยากชมก็นู่นน่ะ
อืมติดตามด้วย
ไปนู่น บ้านนาเรคคอร์ด
ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ ลืมบ่ได้ใจยังฮักทางช่องทาง YouTube ด้วยกันแล้วกันครับ เด็กมนาเรคคอร์ดครับครับ
นี่ก็เป็น เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำแบบ เออ ผมมาแบบสุดยอดเลยอ่ะแบบมาตั้งไกลอ่ะ ให้ผมถือปี๊บอ่ะ สุดไหมคือสุดมากเลยอ่ะ ให้ผมถือปี๊บ อะไรประมาณนี้
โก้ปัชญานะคะ มาทายเพลงโก้นะคะทุกคนเราติดตามด้วยเพลงอะไร
ไปแล้วครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนักร้องครับอันนี้โฟร์มดนะครับน้องโฟร์มด อ่านี่น้องโก้นะครับน้องโก้ น้องบีมครับนี่ครับคนถือกล้องเมื่อกี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับมีทั้งเพจเอ้ยไม่ไม่ใช่
เพจ
อ๋อเพจ Facebook Facebook นะครับก็โฟร์มดก็จะเป็นอะไรวะโฟร์มดทัน ชนะ
ทันชนกโอ้ยติดตามพี่จริงนะเนี่ย
อ๋อโฟร์มดทันชนกนะครับก็ ติดตาม พี่ไม่ได้ติดตามอยู่กันคนละที่เลย นี่ก็น้องบีมนะครับสาวบีมตอนนี้ก็อยู่ในสังกัดบรรณาเรคคอร์ดนะครับสามคนนะครับตอนนี้ทั้งโก้นะครับรอติดตามชมผลงาน ก็ปล่อยไปหลายเพลงแล้วใช่ไหมน้องบีม
มี cover ค่ะ
cover หลายเพลงแล้วนะครับ cover แล้วก็ music ก็หลายเพลง
ใช่ค่ะ
นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้ เพราะว่าไม่ได้นับเออนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ โก้ทีมงาน เร็วเร็วตลอดกาลไหม
เร็วตลอดกาล
แต่ในใจเราไม่เร็วใช่ไหมครับ
ใช่ดีที่สุด
อันนั้นมันเป็นชื่อ bye bye
สโลแกนครับ
ไปแล้ว